เช้านี้นะครับเรามาลงคลิปสั้นๆนะครับ มาแอบดูโรงเลี้ยงกันว่าวันนี้ทำอะไรทานกันนะครับผม ทำอะไรกินวันนี้ ข้าวเหรอ
เรา ครับ
ทำอะไรกิน
พะโล้ครับ
โอ้นี่พะโล้พะโล้อะไรครับเนี่ย
พะโล้ใส่สามชั้นแล้วก็เต้าหู้ครับ
อือหือ
ไข่
ยอดนะครับนี่ทีมงานโรงเลี้ยงนะครับ ทีมงานของชุดสูตรกรรมปากท้อง ที่ขาดไม่ได้ของ แคมป์ลุมเบกเรานะครับ ขาดไม่ได้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวเนี่ยมาจากไหนครับ
ครับ
ข้าวเนี่ยมาจากไหนอ่ะ
เป็นข้าวอินเดียครับจะเป็นข้าวเม็ดยาวครับ
เป็นข้าวอินเดีย มันจะไงนะ
อ่าของประเทศอินเดียครับจะเป็นข้าวเม็ดยาวครับ
อ๋อ อ๋อ จะยาวๆใช่ไหมข้าวเม็ดยาวแล้วทานได้
ได้รับจากเนชั่นครับ
ได้รับจากเนชั่นนะครับ นี่ ลักษณะก็จะเป็นเม็ดยาวๆนะครับ ถ้าใครเคยไปอินเดียจะรู้ว่าข้าวเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ทานได้ใช่ไหม นะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะครับ นี่ก็เรียบง่ายนะครับ ในครัวไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วมีพวกแช่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับ แล้วก็มี โรงน้ำแข็งนะครับ เจ้าที่โรงเลี้ยงก็มีอยู่ประมาณหกคนนะครับหกนาย คอยดูแลนะ นี่ อันนี้ครอบครัวดูมาจากเมืองไทยเลยนี่ นะครับไปทำงาน โอเคอยู่ไกลบ้านนะครับ ก็ต้อง ใช้วิธีนี้ครับ การติดต่อสื่อสารทางโซเชียลนะครับ เป็นอะไรที่ สำคัญมากนะครับ ขอบคุณมากครับ